บัดนี้เป็นครั้งที่89ซึ่งท่ตรงกับวันที่6กุมภาพันธ์พุทธศักราช2569ข้าพเจ้าในานะจิตเพตราขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาสรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่องค์พระข้าวมปฏิเทราเจ้าองคหลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เีลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระศรีรัตน,นตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย,ปลยโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธญยต่อไปสมันตาปัจจักวารสุอตราคัตฉันตุเทวตาสัทมังมุนิราชสัสสุนันตุสขมมกถังสักเคกมีจะรูเปกิลิสิขารัตเตจันตาริเขมิมาเนทีเประเทจักขามีตรุนนาคาหานเคหาวัตุมิหิเกเตปุมาจายันโตเทวาชราธรั วิสเมยะขกันทัพภะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีละวะจะนังสาทัโมเมสุนันโตธรรมสวรรค์การวยยมภะทันตาธรรมสวรรค์การวยยมภะทันตาธรรมสวรรค์การวยยมภะทันตานโมตัสสะภะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอราหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัตถิเมตระนังอัญยังพุทโธเมตระนังวรังไเตนะสัจจวัจจนะ ตัวที่มหโวตัสัพพทานะที่มีสรรนางอันยังธรรมโมเมสรรนางวรังอิเตนะสัจจวัชนนะตัวที่มหโวตัสัพพทานะที่มีสรรนางอันยังสังโฆเมสรรนางวรังอิเตนะสัจจวัชนนะตัวที่มหโวตัสัพพะามหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินังโพเรตวะปารมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตะมังอิเตนะสัจจวัชนนะ มโหตุสภุพัทธวามหากรุณิกนโถโธหิตายะสัพะปานินางโพเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจาวเชนะมโหตุสภุพัทธวามหาการุณิกนัถโธสุขายะสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจาวเชนะมโหตุสภุพัทถวาเอวะ สตุตังเอกังสมัยยังพักขาวะสเกสุอิหรติกปริรอเถรสมิงมหวาวันีมหาตาภิขุสังเขนะสาติงปัญจมัตเตหิภิขุสเตหิจพเฮเหวะราหันเตหิทัศหิจโรกัาตุหิเทวตาเย,ายปุเยนะาสนิปติตาหิตพักขาวันตังทัศนายภิกขกสังขันจะอัตโขจะตุนังสุทาวาสกายิกนานังเทวานังเอตทธโห ติ่อางโขพัควาสกเกษุวิหารติกปิรวัตถสมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังเขนสัตทิงปัญจามัตเตหิภิกขุสตเตหิภเพเหวะรหันเตหิทัศสิจโรุกถาตุหิเทวตายปุเย,ยนสนิปติตาโหติ พคะวันตังทัศนยาภิขุสังขันจะยันนูนะมยัมปิเยนะพระว่าเตนุปัสสงกะเมือยามะอุปัสสงกะมิตวะภาวะตสันติเกปาเจคาถาภาเสยามาตีอัตโคตาเทวตาสัยยาาปินามะคะราวบุริโสสัมมันชิตังวาภาหังปัสสะเลยาปัสสะดิตตังวาภาหังสัมหินเฉยยะเอวเมวะสุทาวาเตสุเทเวสุอัตระหิตาพระวะตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตา พระวันตังอภิวัตเถระเอกมันตังทั้งสุเอกมันตังสตาโคเอกเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีมหาสมัยโยปวานาสมิงเทวกายาธรรมคัตตาอคตรมมหาอมังธรรมะสัมมะย่างทัติตาเยวะปาราชิตาสังขันติอาาโคปาราเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีอัตระพิกาโวปัตตมา ถ้าหังนตุจิตตังอัตโนชุมะกลางสุสารทีวะเนตานิคัยเหตตวาอินทลิกานิลขันติปันธิตาติอาตาโภปาราเทวตาภควะตโตสันติเกมังคาทั้งภารติเจตาวากิรังเจตาวะปริคังอินทะกิรังโอหัดจะมัมเมจเต จันันติสุทาวิมราจขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาตีอาตะโคปาราเทวตาพระควโตสันติเกีมังคาทั้งภาตีเยเกจิพุทธังสระนังฆตาเสนาเตคามิสันตีอปายักภูมิปหายักมานุสังเทหังเทวะายังปริโพเลสันตีติอาตะโคปภวะปิกขอมันเตติเยปุเยนะพิกขะเวทัสสุโรกัตาตสุเทวตาตันนิปติตาหติตถาคตังทัศนายปิกุสังขันจะเยปิเตพิกขะเวอาหิสุงติตามัทานังหันโต สมัมมาสัมพุทธเตสมัมปิภค้าวันตา,นางเอตปาระมาเยว,วะเทวตาสันิปฏิตาเิสุงเตยทาปิมายหังเอตารหิเยวิเตภิฆเเวปวิสันติอนาคาตามัทธานังรานโตสัมมาสัมพุทธาเตสมัสมปิภค้าวันตานางเอตปาระมาเยว,วะเทวตาสันิปฏิตา พวิสันติเสยทยาปิมายังเอตาริอจิกิตสัมมิพิฆเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสัมมิพิฆเวเทวกายานังนามานิเถสิสัมมิพิฆเวเทวกายานังนามานิตังสุาทาสานสุกังมนัสิกโลทาภัสมิติเอวมพันเตติโคเตภิขคปะกวาโตปจัจจโสสงภะขวะเอตัทโว,วจะสิโลกมนุกัสสา,ามิยัตภุมาตทัตสิตาเยติตาคินิกขปรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัชสันหีนาโลมหังสา พิสมพุโนโอาธาตามนาสาสุทาวิปสัสสนามะนาวิราภิญโญปัญจาสาตยัตวาวนเนกปิรวัตถเว ตตโตอมันตะยิสัทธาสาวกเกศาสนนลเตเทวกายะพิกันตาเตวิชนธาภิกขะโวเตจะอัตตปมกรลุงสุตตะวะพุทธัสสัสสานังเตตัมปาตาลภุยานังอมนุษยานัทสนังอเปเกสตัมมาทักงสหัสสังอทัสัตตลิงสตังเอกสหัสสานังอมนุษานมัตถสงอเปเกนัตมัทักงสิษสาสภาพุตาหงตันจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักุมาตโตอมันตะยิสัทธา สาวกีศาสนและเตเทวากายาพิกันตเตวิชานถาพิกข่าวยเยว,วหังกิติยสามิคิราหิอนุภูพิโสสัตตสหัสายวยยัขาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยสัติโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวันังชาสหัสาหเมวตาอยาขานนัตตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยสัตติโนโมทัมานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวันังสาตาคิลา สิสหาสายยาขาหนานาตาวันนี้หนอิทิมันโตชุิติมันโตวันนวันโตยัสติโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนังจะมีติงว่านังอิเจเตโสลาสสหาสายยาขาหนานาตาวันนี้น่ออิทิมันโตชุิติมันโตวันนวันโตยัสติโนโมทัมานาภิกษามุงภิกขุนังตมีติงว่านังเวสามิตาปัญจสตายาขาหนาหน้าตาวันนี้นอิทิมันโตชุิติมันโตวันนวันโตยัสติโนโมทัมานาภิกษามุงภิกขุนังตมีติงว่านังกุมพิโรราชา ข้าิโกวเวปุลสัตนิเวสนังปิญญอนังสตาสาหสังยักข้านาังไปยิุปาสติคุพิโรราชาข้าฮิโกโสปาคาสามีติงว่านังปุริมันจัติสังราชาทตาราโธภาษาสติคันทพ,พานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตปิตตสาภา,าหัววอินทนามามหภาภรายที่มันโตชติมันโตว,ว,นวันนวันโตยศสติโนโมทะามานาอภิกรรมงภิกุณังตมีติงว่านัง ักินันจาตีสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติคุพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตตสาพระหโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศติโนโมทัพมนาพิการมงพิกโหนังสมิติวังปัจชิมันจาตีสังราชาวิรุปโคปัสสาสตินาคหนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสาพระหโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสิโนโมทมานาอภิกรมุงพิกโณนังสมิติงว่านางอุตรัญจัติสังราชากุเวโรตปาสาสติอยากขานังอธิปฏิมหาราชายัสสติโสปุตตปิตาสา้าหะวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิการมุงพิกโณนังสมิติงว่านางปุริมาทิถังทตาละทธทักขิเนนะวิรูหะโกปัจิเมนะวิรูปะโควิโรตลังทิสังจัตตรเตมหาราชาสามันตาจตุโรธิสา ทัทธลมานาทั้งสูเวนในกิปิรวัตวีเตสังมายาวิโนทาสาอากุวันจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปูจาวิปุโตสหจันทนโนกามาเซโทจากินนคขันโธนิคันโตจาปานาโทปมัญโยจากถยวัโสโตจมาตริจิตาเสโนจักขันทโพนโรระชาเชโนสัพโอ อากูบัญจสีโคเจวะติมพระลูสุริยวัชชาเอเตจันเยจาราชนคันทัพาสหาลาชุพิโมทมานาพิกามงพิกุนางสมิติงว่านังคากูนาภาษานาคาเวสาลาตหาตจกามพลัสตัตราอากูปายคาสายติพิยมุนาสตารัชชาอากูนาคายยสัติโนเอราวัโนมหานาโคโสราคัตสมิติงว่านังเยนะคราเชสหัสฮารันติธิภาธิชาปะขิวิสุทธา จากขู่เวหยสาเตวันมัชปัตาจิตราศปนาอิติเตสนามังอภัยยันตทานาขราชานมาสีโสปันโตเขมามกกาติพุทโธสนาหิวาจหิวปาวะยันตานาคาโสปันนาสารนามากังโสพุธังชิตาวชิระหัตเถนะตมุตังสุลาสิตาพาตโลวัสวัตเตเต อิทิมันโตย่าสัตสีนโนกรัขันชามาหาพิสมะสุราธานาเวิคาสาเวปาจิตติสุติจิตะปะหาราทโทนโมจีสหสัตตมจปริปุตตนนังสัพเพเวโรจนามกตาทานายิตวาปริงเสนังละหุพัฒมุปาขมุงสมิยุทธาน,นิพัทันเตภิกขุนังตมิติงวนันังอาโปจเทวะปัทวีจเตโชวโยวตถาขามุงวรุณาวรุณาเทวาสโสมโอจยายัสสาสหาเมตตาการุณากายตะอากุเทวะย่าสัตสีโนท,ทัสเตเตทัตตากายะสัเพ,พนานัตตะวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศสตติโนโมทมานาอภิกรรมุงภิกุนังแตมิติงว่านังเวนทุจเทวาสาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปันิสาเทวาจันทมากูปุรักิตาสุริยโสปันิสาเทวาสุริยมาโกูปุรักิตานักตานิปุรักิตวาอากูมันทวารราหกาวาตุนังวาตวเสถโสะโกปาค้าปุริงทัโทสาเสเตทาสสะกายาสะเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสติโน โมทมานาอภิกามุงพิกโกนังตมิติงว่านังอัฐาคูสะพูเทวาชลมาคีติขารือว่าอริตกาจะโรชาจะอุมมาปุปปานิพาเทโนวรนาชาธรรมาจาอัจุตาจานชกา สุรยะรุจิระอาคูอาคูวัตวันเนสินโนทเสตเทสสะคากายาสะเพนนานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตตินโนโมทัปมนาภิกตามงภิกขูนางสมิติงวานังสมานามหาสมานามนุษสามนุษย์สุตตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัถคูริโยเทวเยจโรหิตวานิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวยะสัตตินโนทเสตเทสสะคากายาสะเพนานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโน โโมทัพมานาอภิกรรมมงพิโกนังกมิติงวันังสุกขะกรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตขยาหาปะโมกาอาคูเทวาวิจักกนาสธรรมัตตาหาระขชามิสกาจะยะสัตติโนธนะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสสติสัเสตทัสสะกายาสเพเนานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโต ยัสสติโนโมทมานาอภิการมงภิกขุนังตมิตริวนางเคมิยาตุติตายามากัตกาจายัสสติโนสัมปีตการามเสถาโชตินามาจะอาตวานิมานารติโนอากุอัฐากุปรนิมิตาทสเสตทศสัทธากยาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยสัติโนโมทมานาอภิการมุงภิกขุนังต่มิจริวนัง ตเทตเถวนิกนยายสเพนานาตาวันนิโน,โนนามันวเยะนะอาคันชุงเยจันเยสติาสาตหาปวติชาติมักขีลังโอกตินนะมานาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันทางวาสิตาสิตังสุปรมมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิม,มโต ตหาสันนังกุมารโลติโสจาาโสปาคัสสมีติงว่านางตหาพัมมโลกันนังมหาพรมมาพิติสติอุปปันโนจติมันโตพิสสมากโยยัสสิโสท่าเศรษฐอิสระอาคูปเจกวาสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาลิโตปาริวาลิโตเตจ่สเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาลเสนาอภิกัมมิปจะกันหัสสมันทิยังเอสหะเอสคันหัตพันธะท่าาเคนาพันธมัตทุโอสมันตาปริวาเลทะ มาวมมุนจิทโกจินังอิติตัทมหาเสนโอกณาฮาเสนังอเปสยีปานินาตรมมหัจจะสลังคตวนาเพระวังยถาปุตุศโมีโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติทั้งกุฏโทอาศยังวสังวเสตันจัสมพังอภิญญาวะวัคคิตวานาจักภูมาตโตอามัญตยิสัทขาสาวะเกสะสะเนลเตมาลเสนาอภิกันตเตวิชนะถาภิกข่โวเตจะอาตปะมะกลงสุตวะพุทธะ สาสนังวิตลาเคหิปักกามมงในสังโลมปิอินชยุงตพเพวิชิตสังขามาพยาติตายะสัตจิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาหาติ นะโมมีพุทธเตชะสารัตนายธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปราเมโุราสิทธิประมาจอินทาจะจตุโรกาคัมภีรักากาสามุทธาภูตุงคังคาจะทรมพระชัยยะปสิทธิพระวันเตชัยยะชัยยะธรณิธรณิธตทิอุทธทีนทินทีชัยยะชัยยะข้าคนรักตนรานิสัยนิรายสายเสนาเมรุราชชะกคนนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสงพีนาเคนทนาคี ปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคขีสุธาธานุมุขะชาชัยยะชัยยะวรุณมุขะตาตราชัยยะชัยยะจำปาธินาคกุระคันธะชัยยะชัยยะคัชฌคณะตรงสุกระผูชงศีหาพยาขาที่ปาชัยยะชัยยะวรุณมุขะยาตาจิตาชิตตเสนารีปุณะ สุทินะระดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะทารณีตเรสธาชัยสุชยยาชยยะชยยะทรณีสารตินสธาชัยยะชยยะมังกรารัญญาภวเคชยยะชยยะวรุณยักษ์เขชยยะชยยะลักาเส สุระภุชเตชาชัยยะชัยยะประเมนพระคนาชัยยะชัยยะราชาชิรชสัจชายชัยยะชัยยะปัจวิงตพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหโรหินเทวาชัยยะชัยยะปรมาสุระโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโตจักเวนะ ตยโยจากุเวโลวะลุโนเปจจอคิวายโยจากปาชุนโฮกุมาโลทตารัตทโออัฐาลสะมหาเทวาอิสิธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยะรามอภวะ อนตุเตชัยยะธรมโมจัสังโฆจะทักษะปารโรจัดชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัตยยะมังคลรังชยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอะยังมาลัสะจะปาปิมาโตประราชายโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชายตัยยะตถาพรม,มะขณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอะยังมาลาสะ จะปาปิม <cin> ัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทะขณะมหสิโนชโยปิพุทธัสสติมัโตอะยังมายรัตสาจะปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวขนามเหสิโนชโยปิพุทธัสสติมัโตอายังมายรัตสะจะปาปิมัโตปราเชโยอุโโคสยามโพธิมันเท ปโมทิจาทย,ยะตถาสุปนักนาเมหิสิโนชโย,ยปิพุทธัสสะสิลิมาโตอิยังมาลัสสะจัปปาปิมาโตปราชยโยโพธยมโพธิมเทปโมทิตารย,ยะตถานาคขณาเมหิสิโนพยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอิยังมาลัสสะ จะปาปิมาโตปาราชโยอุโภสยมโพธิมเทปโมทิตาชยตาทานสะพรมะขนามหิสีโนชชยันโตโพธิยามูเรศกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชาโยโหหิชยสุชยามังคะเลอปราชิตะปันลังเกสีเสปะทถวิปกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคับปโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะรังสุปะภาตังสุหุติตังสุขโนสุสุมุหุโตจะ สุย well um, um so no ิถ my so <inaudible> ังพระมจาริสุปัทกินังกายยกรรมังวาจกรรมังปทักิีนังปทักิีนังมโนกรรมังปะนิทิเตปทักิีนาปทักิีนานิกตะวานละพันตเถปาทักิเนเตอัถรัตถสุขิตาวิรุณหพุทธศาเสนอโรคาสุขิตาโหถาสหะตัเพหิยาติพิตุนันตุพนโตเยเทวะมิงฐานเนอธิคตาธีขายยกาสะทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาน สัพพะธาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุสัพชินะสาสนังยายากาจิตปัฏฐนาะเตสังสัเพปูเดนตุมโนระทายุตตะก,กาเลปวัตส,สันตุวัตสังวัตสาวารากาโรคาจุป,ปัฏฐวาเตสังนิวาเรโตจะสัพพะากายาสุขังจิตตะสุขังรัันตุอัฏฐา,ารหัง เอวเมสุตังเอกังสมัย,ยังภกคะวาสาวัชิยังวิหรารติเชตะวะเนอนากะปินทิกัสอาราเมตตะลาโคภกคาวะภิขคอมันเตสิเยปุเยนะพิกขะภิกขะโวติ ตันเตติเตภิกขุภควาโตปจัตโสสุภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอิตาวาสาถาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาตาเพสังขาราอนิจติตังตถาคาโตอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุจิตวาอภิสมิตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัะเปติวิวรติวิภาจติอุตานิกาโรติ สเพสังขาราอนิจจสิอุปาทาวาพิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสะทตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราถุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอาภิสเมติอาภิสัมพุจิตวาอภิสเมิตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิพาชติอุตตานีกะโรติสเพสังขาราถุกขาติอุปาทาวาพิกะเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุกรรมัติตตาธรรมะนิยามตาสเพสัมมาอนัตตาติตังตถาคตโตอาภิสัมปจติอาภิสัมเมตีอาภิสัมปุทธจิตาวาอาภิสัมเมตวาอาจิขติเทเสตีปัญญาเปติปัตถาเปติวิวัติวิพาชติอุตตานิกโรติสเพสัมมาอนัตตาติ อิท ja am ัมโวจักภักขวาอัตตมะนาเตภิกขูภักขวะโตภาสิตังอภินันทุนติอติตังนานวาพระเมยยะนปฏิกังเคอาณาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงพ่วงวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทตีตัไปฮินันตังอปัตตัญจอาาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจุป,ปันนันจะโยธรรมังวิตตัะฐตถาวิปัสสติอาสังหิหลังอาสังกป,ปังตังพิธามะนุภะลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นค่อนแคลนเขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามะละนางโสเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮีโนสังฆะลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารมาตาปิงอโหรตามะตันทิตังตัง,ตง,ตง,ตงวเวพัทเถกรัตตติตันตอจิกาเตมุตนีติมุตหนีผู้สงบย่อมกล่าวเลียงผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียรครานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงละตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอานิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามปธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เทีย่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปปธรรมนามปธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทนทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายสัพเพธรรมะอนตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวางมะระนางความตายเป็นของยั่งยืนอัวัฏสังมะยามะลิตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะลานะปะลิโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนางเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าฏคนที่จะสังเวช อังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตกวิญญาโนครั้นปราศจ,จากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสษสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขคะรังอีกว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัถถังหาประโยชน์มิได้อนะนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโ,โอมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อม ไปเป็นธรรมดาอุปัจิตตาวานิลชันติท่านเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตหสังบูปสามโมโสขคความเข้าไปสงบระงรับสังขอนทั้งร้อยเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งร้อยทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสุจะมาริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมาริสมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทที่มเอตส,ส,ส,สังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินจิกุสลังกังมังสเพหิพระเตหิกตังปุญญโนอะนุโมทันโตตุนันโตพลโตเยเทวะตมิงธานิอาทิกาตาธิคายุกาสัทธาหนโตสุกิตาหนงตสุขาปมุนจันโตมาตาปิตาสุกิตาหนโตธุขาปมุญจันโต สเพยาติกาสุขิตาหอนตถูกขาปะมุลจันตุสเพอิยาติกาสุขิตาหอนตถูกขาปะมุลจันโตสเพปิสาสเพยยาขาสเพเปตาสุขิตาหอนตถุกขาปะมุลจันโตสเพอาจาริยุปัชัยยะสุขิตาหอนตถูกขาปามุลจันโตสเพนักขตาสุขิตาหอนโตถูกขาปะมุลจันตุสเพเทวาสุขิตาหอนโตถูกขาปะมุลจันโตสเพสามะ ตินังสัมมิชนตุโบนะโมโพธิสตโออคันติมายะอิติพควานะโมโพธิสตโออคันติมายะอิติพควานโมโพธิสตโออคันติมายะอิติพคขวายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงเตหิงตา สัรรมมะทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสทิงกรโนเตทวิหารมันทะเลเทราชมัชชาณวากาจ่พิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาามาจาเทสานี้ขมาจาอิสราสป,ปานะปูตาสุกิตาพระวันตุเตชาราภูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโบปปาติกานิญ,ญานิกังธรรมาวรังปะติจเตสเพปิทุขขกคัสสะกะโรนตุสังขยังถาโตเจรังสัตตังธรรมโม ธรม,มัทราจะปุกขลาสังโฆโหตุสมัครควะอัฏฐายะจหิตายะจอาหมเหรักขาตุสัทธมโมตะเพปิธรรมะจริโนวุธิงสัมปา ปุเนยมามะธรรมิอรลิยะปะเวทิเตสันปะสนนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธาสาสะเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรติโวปะวัสตสุวุธิภาวายสัตนานังสามิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจอัตรชังนิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังเทมธรรม,มนะราชาโนปะจจังรักขันตุสัพาพะทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัป,ตา,ยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสภพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัเพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาท่านังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสาพะทาภาวนาปิรตาโหตุชัชชันตุเทวทาาตาพตาโหตุส,าพาสัพังสุมังคะรังลักขันตุสภะ เทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีหอนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสมังค์รังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีหอนตุนิรันตรัหโตุสัพพังสุมังค์รังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีหอนตุนิรันตรังสัเพพุทธาพระปัตาปัเจกานันจะยังพระรังอันตานานันจะเตเชนะลักขันธามิสัพพะโส สพัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสภะโสสัพเพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสภะโสสัพพุทธาพระปตาปตา ปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสปัสสสเพพุทธาภรพปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปัสสสเพพุทธาภรพปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปัสสสเพพุทธา พระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชะนัลขังพันธามิสภะโสสเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชะนัลขังพันธามิสภะโสสเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชะนัลขังพันธามิสภะโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธสมน,นี้ข้าพเจ้าขอเน้องกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์คาไรขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริต อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอ,อยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาละนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งร้อยผู้ได้อนุโมทนาสาธกการในรบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสูป่วัตถุมงคลพระปิตา ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามซิงอาโมเลดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอินช,ชาติุ